สวัสดีครับผม วันนี้จะมาแนะนำวิธีสตาร์ทเครื่อง 4 จังหวะนะครับ Honda GX50 เห็นมีเพื่อนสมาชิกถามมาว่ามันสตาร์ทยาก วิธีสตาร์ทนะครับ ครั้งแรกก็ปั๊มน้ำมันเนาะ เนี่ยครับ จะมีลูกยางตรงนี้ เราปั๊มน้ำมันให้มันขึ้นฝา เอาให้มันเต็มเนี่ยครับ เสร็จแล้วเราก็ดึงโช้คครึ่งนี้ขึ้น ดึงโช้คตรงนี้ขึ้น พอเราดึงโช้คขึ้นเสร็จเรียบร้อย ก่อนสตาร์ทนะครับ ก่อนสตาร์ทเราก็ นี่ครับเร่งคันเร่งไว้นิดนึง สักเกือบครึ่งก็ได้ครับ เนี่ยหลังจากที่เราดึงโช้คนะครับ ที่พอเราเร่งคันเร่งนะครับเนี่ยเราเร่งคันเร่งไว้ ไม่ต้องเยอะครับเนี่ยประมาณนี้ก็ได้ กำคันเร่งนะครับกำคันเร่งมือหนึ่งกำ มือซ้ายกำคันเร่งแบบนี้ เสร็จแล้วก็ ดึงสตาร์ทได้เลยครับ แบบนี้ครับติดทีเดียวเสร็จแล้วเราก็ปล่อยคันเร่งได้เลยครับ เราอุ่นเครื่องเนี้ยสักพักหนึ่ง รออุ่นเครื่องสักพักหนึ่งครับ เราก็เอาโช้คลง ให้เครื่องมันได้อุณหภูมิที่ พอเหมาะ ถ้าเรารีบเอาโช้คลงเร็วเกินไปครับรถก็เครื่องยนต์ก็จะดับกลับคืน เครื่องยนต์จะเร่งรอบสูงนะครับตอนช่วงที่เราเอาโช้คขึ้น พออีกสักครู่นึงเราก็เอาโช้คลง นี่รถก็จะเบาลงนิดนึง พอเครื่องยนต์เบาอย่างนี้ได้แล้วเราก็ลองเร่งคันเร่งดูได้ นี่ครับ ตอนนี้รถก็จะไม่ดับแล้ว พร้อมซิ่งครับพร้อมซิ่ง โอเคดับเครื่องยนต์